กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับ ในวันนี้เนี่ย Toilet Tower Defense มีการอัปเดตใหม่นะครับ เป็น PVP อัปเดตเนาะก็คือมี PVP โหมดแล้วก็มีตัวละคร Shiny เอ๊ะสำหรับ PVP โหมดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบ 1 1 2 2 3 3 5 5 อะไรประมาณนี้นะครับ Shiny Unit ก็จะเพิ่ม status ขึ้นมาอีก 50%แล้วก็มี game pass ใหม่นะฮะ Shiny Hunter เอาว่ะ โอกาสออกจาก 1%เป็น 2%นะครับ ตัวละคร Shiny จะเพิ่ม Effect Damage 50%แล้วก็มี Pro Trading Plaza สำหรับคนที่มี gem 1 ล้าน gem ขึ้นไป เอามาทำไมเนี่ย <laughs> อ๋อ เป็นแหล่งคนรวย 1 ล้าน gem นี่เยอะมากเลยนะ แล้วก็ Halloween Part 2นะครับ ก็มีตัวละครใหม่มาอีก 3 ตัวละครรวมกับ Exclusive ตัวใหม่ Titan Alien เนี่ย ก็จะเป็น 5 ตัวละครนะครับ ซึ่ง Titan Alien พี่ยังไม่ได้ซื้อมาเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้รีวิวคลิปหน้าละกัน เพราะว่าคลิปเนี่ยพี่ทำการสุ่มตัวละครไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็คือสุ่มมาจน candy หมดแล้ว แล้วก็ได้ godly มาเรียบร้อยนะครับ อีก 1 ตัว Titan Doom Speakerman นะครับ rate ออก 1%ง่ายมาก ง่ายกว่าแม่มดแน่นอนนะครับ อ่ะไหนๆ candy ก็เหลือเดี๋ยวขอสุ่ม ถ้าสมมุติตอนเนี้ย4กล่องสุดท้ายเนี่ยพี่สุ่มได้ godly อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่แจกเลย ถ้ามันได้นะ <laughs> อ่ะ กดไปเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ยกล่องบัง กล่องบัง โอเคครับ ได้เป็น Skeleton Cameraman Skeleton Cameraman เนี่ยเป็นตัว legend ที่โคตรโกงเลย โกงยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เราไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้แบบเป็นเรื่องที่ฮามากเลย เวลาพี่เจอ FC พี่บอกว่าตัวปลอมครับเนี่ย เชื่อไหมมีหลายคนเชื่อไว้ว่าเป็นตัวปลอม อาจจะแบบมีตัวปลอมระบาดหรือเปล่า ต่อไปก็สำหรับโหมด PVP นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ในส่วนของ PVP เนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวๆ Ohio โหมดเนาะ มันก็จะเป็นการจับคู่แบบให้เราเดินเข้าไป แล้วก็รอคนมาเหยียบอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นการแข่งกันเอง น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ส่วนตัวเนี่ยผมเองไม่เคยลงนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาเนาะ มันไม่ใช่ระบบจับคู่เหมือน map Skibidi Tower Defense ใช่ไหม ถ้าใครลองลงแล้วลองมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวไว้สักคลิปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดู แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวขอไปรีวิวเจ้าตัวละครใหม่ทั้ง 3 ตัวก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ ต่อไปเรื่อง clan clan เนี่ยวันก่อนได้ปักหมุดแล้วก็ add ทุกคนอ่ะพิมพ์ทุกคนเข้า clan หมดแล้วเว้ย แต่ก็มีเข้ามาแค่ 5 คนนะฮะ ส่วนที่เหลือไม่ได้กดเข้ามาก็เลยเหลือพื้นที่ว่าง 5 คนนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบ มันข้อความไม่ขึ้นหรือว่าไม่เปิดดูจดหมายกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งครั้ง และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ตัวละครที่โคตรถูกไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า 140,000 ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆ ให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ 39 บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวขอลงเป็นเจ้า Skeleton ก่อนละกันนะฮะ ก็ Skeleton Cameraman เนี่ยใช้เงินในการลงแค่ 200 เป็นตัวละครระดับ Legend ที่เรียกได้ว่าโกงโคตรๆเลยเลเวล1นะครับ มี damage 200 ระยะ 25 cooldown 0.2 นะครับ DPS 1000 ใช้เงินลง 200 นะ DPS 1000 แล้วก็ป้องกัน stun ได้ 3 ที โกงมาก เอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวละครมันมีแสงนี่คือ shiny หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นโมเดลของตัวละครมันวะ <laughs> งงไง คือไม่รู้ว่าดูยังไงเป็น shiny เว้ย แบบมันควรมีเขียนว่า shiny อะไรเงี้ย แต่ถ้าเขียนว่า China จะเป็นประเทศจีน อ้าว งงดี งงดี มันเหมือนจะมีสถานะผักด้วยนะ 5 ช่องเหมือน Titan Fan Man พวกตัวละครพัดลมอะแต่ว่ายังไม่เห็นว่าทำงานยังไงนะครับ ไป ขึ้นเลเวล2ใช้เงิน 600 นะฮะ เดี๋ยวขึ้นเลย เลเวล2 damage 800 ระยะ 30 cooldown 0.2 ดูดิ แม่งใช้เงินน้อยมากอะแต่ว่า 4,000 DPS 4,000 โคตรสุด ขึ้นเลเวล3ใช้ 2,200 นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนละกันนะครับผม มาเลเวล3นะครับ เลเวล3 damage เป็น 3,000 ระยะ 35 cooldown 0.2 ก็ DPS 15,000 โหดจัดเลยเอาจริงๆนะ โหดกว่า mythic หลายๆตัว พี่ค่อนข้างอวยตัวนี้เนี่ย <laughs> คือเงินในการลงในการอัพมันไม่เยอะไง แล้ว damage มันเยอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันโกงเนาะ มาเลเวล4นะครับ ใช้เงิน 3,000 เอ้ย ตรงไหล่มันมีเหมือนกระดูกเหรอ เป็นเกาะไหล่แล้วกัน เป็นเกาะไหล่ขึ้นมานะครับ เลเวล4 damage 6,000 ระยะ 45 cooldown 0.2 เนาะ DPS damage ต่อวินะครับ อยู่ที่วิละ 30,000 บอกเลยว่าใช้ในการแบกได้ชิวๆเลยนะ ดูนะ เลือดบอส170,000หวดแบบ โอ้โห เร็วเกิน เร็วมากๆ ขอจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ตัวละคร Legend หาง่ายราคาถูกที่แบก Nightmare ได้เลยนะครับตัวนี้ ต่อไปตัวต่อไปนะครับ เป็น Grim Reaper Man นะฮะ เป็นยมทูตถือเคียวเนาะ ใช้เงินลง 400 นะครับ ดีไซน์ก็เลเวล1ดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ damage 2,000 ระยะ 25 cooldown 1 วิเนาะ แล้วใช้เงิน 600 ในการขึ้นเลเวล2เลเวล2บริเวณแขนนะครับ เหมือนมีเกาะโผล่ขึ้นมา เรียกว่าเกาะดีไหม ก็ damage 5,000 ระยะ 30 cooldown 1 วิใช้ 6,000 ในการขึ้นเลเวล3นะครับ เอาว่ะเลเวล3ตอนนี้มีวงสีส้มโผล่ขึ้นมา น่าจะเป็น AOE เนาะ damage 3,000 ระยะ 35 cooldown 0.2 นะครับ อ๋อ มี 2 วง ใช้เงิน 7,000 ขึ้นเลเวล4เชดเลเวล4ดีไซน์ตัวละครเนี่ยเพิ่มในส่วนของหน้ากากขึ้นมานะครับ damage 6,000 ระยะ 40 cooldown 0.2 นะครับ DPS วิละ 30,000 และใช้เงิน 12,000 ในการขึ้นเลเวล5นะฮะ เลเวล5 damage 12,000 ระยะ 45 cooldown 0.2 นะครับ DPS อยู่ที่วิละ 60,000 60,000 แบบรอบตัว ไม่ดิ คิดว่าไอ้มันจะมีวงเป้าหมายเดี่ยวอะเป้าหมายเดี่ยวน่าจะแรงกว่า AOE นะ แล้วก็ในการขึ้นเลเวล6ใช้เงินอีก 14,000 นะครับ เป็นตัวละครที่ใช้เงินในการอัพเยอะจังวะ เยอะมากอะเลเวล6 damage เป็น 18,000 นะครับ ระยะ 50 cooldown 0.2 และสามารถป้องกัน stun ได้อีก 10 ทีนะครับ ก็เลเวลนี้นี่มี DPS อยู่ที่ 90,000 เลยนะ ถือว่าเป็น mythic ที่โหดโหดเอาเรื่องแล้วกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น damage เกหรือเปล่านะฮะ ถ้าใครรู้สึกว่าเป็น damage เกก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะ ไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับทำไมวะทำไมต้องกางแขน T-pose ด้วยขอร้อง หลายตัวแล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เออ แล้วพอกางแขนมันกินพื้นที่ข้างๆเว้ย เอ๊ะ ทำไมดีไซน์เหมือนตัวละครผู้หญิงเลยอะ เลเวล1นะครับ ใช้เงินในการลง 1,000 damage 3,000 ระยะ 35 cooldown 1 วิ แล้วก็เขียนว่า Assassin Change อีก 10%นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสถานะแบบตีติดคีหรือเปล่า ยังไม่ได้ดูเลยข้อมูลเนี้ย อ่ะ 2,500 ขึ้นเลเวล2นะครับ เลเวล2 damage 10,000 ระยะ 40 cooldown 1 วิ แล้วก็ Assassin Change 10%นะครับ ใช้เงิน 3,500 ขึ้นเลเวล3นะครับ เลเวล3นะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยเพิ่มในส่วนของเกาะแขนขึ้นมานะครับ damage เพิ่มเป็น 20,000 ระยะ 45 cooldown 1 วิ พอเลเวล4นะครับ ชุดเกราะจะเปลี่ยนไปเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมเหรอ อธิบายไงดี เอาเป็นว่าเกราะเปลี่ยนละกัน เลเวล4 damage 50,000 นะครับ ระยะ 50 cooldown 1 วิ ใช้เงิน 11,000 ขึ้นเลเวล5นะครับ สถานะเนี่ย 10%เหมือนเดิมเลย ต่อไปเลเวล5นะครับ ในเลเวล5เนี่ย damage เป็น 80,000 ระยะ 55 cooldown 1 วิ โอกาส Assassin Change เนี่ย 10%เหมือนเดิมเลย ส่วนดีไซน์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนะครับ และใช้เงิน 20,000 ในการขึ้นเลเวล6น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ อ่ะ เลเวล6นะครับ damage 130,000 ระยะ 60 cooldown 1 วินะครับ สถานะก็ 10%เหมือนเดิม รูปแบบการโจมตีพิเศษจะเป็นแบบ Piercing นะครับ ส่วน Assassin Change เนี่ย 10%ทุกเลเวลเนาะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ น่าจะเป็นเหมือนการตีติดคีมากกว่า ถ้าสมมติเทียบกับเกมอื่นเนาะ แต่เกมเนี้ยยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าคืออะไร ยังไม่ได้ดูข้อมูลมานะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มี buff เพิ่ม damage ลด cooldown เพิ่มระยะนะครับ wave ที่ 40 ก็วางตัว buff เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงนะครับ โอ้โห บอสเลือดหายยังไว <laughs> มาเริ่มที่ Skeleton Cameraman ก่อนดีกว่า ลูกรัก อันนี้น่าจะเป็น shiny หรือเปล่าวะทำไมมันดูเรืองแสงกว่าตัวอื่น อ่ะ damage เป็น 7,500 ระยะ 51.75 cooldown 0.16 นะครับ อู้ทำไปเล่นไป DPS 46,875 เอาเรื่องจัดๆ ต่อไปเจ้า Grim Reaper Man นะครับ ตัวนี้เผ่าอะไรวะเนี่ย ก็ damage เป็น 22,500 ระยะ 57.5 แล้วก็ cooldown 0.16 นะครับ DPS damage ต่อวินะครับ ถูกเพิ่มเป็น 146,625 ต่อวินะครับ เอาจริงนะ เอาเรื่องมากๆเลย <laughs> แอบโหดกว่าหลายตัวเลย ต่อไปเจ้า Titan Doom Speaker นะครับ ก็ damage เพิ่มเป็น 162,500 ระยะ 69 cooldown 0.75 นะครับ DPS damage ต่อวิเนี่ยถูกเพิ่มเป็น 216,667 นะครับ เอ๊เอาจริงนะคาใจว่ะ อันนี้คือ shiny ใช่ไหม shiny ที่ไม่ใช่ China คือตัวมันดูแบบวิ่ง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  กำลังงงว่าถ้าเป็น shiny มันควรมีเขียนบอกว่าอันนี้ shiny นะ หรือว่า มันไม่มีวะกำลังงงไงงง มันดูแบบ damage เวอร์เกินไปตัวเนี้ย อ่ะเอาเป็นว่าก็รวมๆทั้ง 3 ตัวประมาณนี้นะครับ คิดว่าถ้าสมมติกด auto skip จะไปได้กี่ wave วะเนี่ย แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า GODly ตัวนี้ไม่โหด มันโจมตีแบบทะลุก็จริงแต่มันดูแปลกๆอะ เอางี้ดีกว่าถ้า auto skip เนี่ยจะไปได้สักกี่ wave แล้วกันเนาะสภาพ wave 66 ก็จะไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ย มันอ่อนกว่าที่คิดนะเนี่ย GODly ตัวเนี้ยรู้สึกว่าตัวอื่นอาจจะดีกว่าเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับ 3 ตัวละครนี้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับว่าเอ้ยเก่งไม่เก่งหรือว่ายังไงเนาะส่วนตัวพี่ชอบตัว Legend ละกันมันดูแบบโหดดี ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม